นะคะ together หรือ ren and chili นะคะอ่า curry chili curry นะคะ little bit inside and lemon grass เอ่อ Schneid so small small little bit and Muschelsoße sugar little bit and uh Knorr little bit นะจ๊ะ very very delicious อร่อยอร่อยมาจ้า <laughs> จ้าจ้าจ้า ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากจ้ายายบุญจ๋า Thank you so much thank you around the world นะคะ นี่ yes and right finish นะคะ เดี๋ยวเราจะ together to eat นะคะ เราก็จะมี cucumber นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะหั่นแตงกวาไว้แก้มนะคะ กินกับ ปลากระป๋องของเรานี่แหละค่ะ มาจ้ะ Today ก็เมนู easy easy เมนู clean นะคะ clean clean คือชัง มาจ้ะ มาจ้า thank you so much thank you มีฟาน thank you for sticker อุ้ย เอา เดี๋ยว จะเลื่อนดูน้องเรกแอนวานพี่พิมพ์จะได้จดชื่อก่อนนะจ๊ะ เรกแอนวาน Thank you so much thank you for watching my channel ขอบคุณน้องเรกจ้า น้องเรกแอนวานก็มาสองบ้านเลยนะจ๊ะ Thank you so much แล้วก็ยายบุญของเรา ยายบุญคนงามนะคะ กัสซาพัน แล้วก็พันด้านะคะ Thank you thank you around the world มาจ้า today ก็เมนู easy easy น่ากินไหม น่ากินเนาะ เป็นเมนูไข่คั่วนะคะ คล้ายๆอ่า คล้ายๆเมนูคั่วกลิ้ง same same เมนูคั่วกลิ้งนะคะ but uh, today is and tuna and uh, egg นะคะ tuna and egg ก็ same same คั่วกลิ้ง เหมือนเหมือนคั่วคั่วกลิ้งอะไรจ้ะ แต่ว่าถ้าเราจะคั่วกลิ้งทูน่าอย่างเดียวมันจะแห้งนะฮะ ถ้าเราคั่วกลิ้งปลากระป๋องทูน่ากระป๋องอย่างเดียวมันจะแห้ง พี่พิมพ์ก็เลยเอาไข่ใส่ด้วยมันจะได้ช่วยให้ทูน่าเรา soft ขึ้นนะคะ And when you cooking and tuna only มันจะ tough นะคะ tough and dry dry little bit but when you have two egg inside together that is soft นะคะ uh, the eggs uh, can help for soft more and very delicious มากๆนะคะ today and uh, menu here same same menu and cooking in Thailand นะจ๊ะ นี่ใส่พริกแกง ใส่ปลาทูน่า ใส่ไข่ ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ใบมะกรูดซอย แล้วก็จะเป็น อ่า ซีอิ๊วอ่าซอสหอย ซอสหอยนะคะ mussel sauce นะคะ แล้วก็ sugar little bit หรือว่าน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ หรือว่าใครจะใส่คนอร์ก็ได้นะคะ ก็ very very หอม and very delicious ค่ะ พี่พิมพ์ก็ใส่พริกแห้งคั่วลงไปด้วยให้หอมนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ชอบเผ็ดนะ And I have chili little bit for when you want curry very sharp นะคะ <laughs> When no sharp not นะคะ นี่ and cucumber together นะจ๊ะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปนิดนึง มา welcome to eat together อันนี้ก็จะเป็นสองมื้อนะจ๊ะสองมื้อนะคะ จะเป็นมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงนะคะ Welcome to eat together นะจ๊ะ มาเด้อมาเด้อคล้ายๆ same same เมนูคั่วกลิ้งนั่นแหละค่ะ เหมือนกับเมนูคั่วกลิ้งนั่นแหละค่ะ เนี่ยหอมอร่อย ไปลองทำกันดูนะ